สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำกระเทียมจีนดอง3รสค่ะ กรอบหวานอร่อยไม่เฟือนไม่เผ็ดนะคะ ใช้เวลาทำแค่10วันก็สามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยไม่แพ้กระเทียมโทนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำดองกันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป 130 ml ตามด้วยน้ำส้มสายชู 130 ml น้ำตาลทราย 120 กรัม ตามด้วยเกลือป่น 2 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เพื่อให้หม้อเดือดดีนะคะ พอเราเคี่ยวมาเรื่อยๆค่ะ หม้อของเราก็เริ่มเดือดน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำกระเทียมจีนค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ เลือกกลีบที่สวยๆไม่เน่าไม่เสียแล้วก็ไม่งอกนะคะนำมาแช่น้ำประมาณ10นาทีค่ะ เพื่อให้แกะเปลือกได้แบบง่ายๆนะคะ แช่ครบเวลา10นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแกะเปลือกค่ะ นี่ค่ะ แกะได้แบบง่ายๆนะคะ เราก็ตัดตรงขั้วนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัดตรงขั้ว แล้วก็แกะเปลือกได้ออกแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เลือกหัวสวยๆนะคะ ไม่เน่าไม่เสียแล้วก็ไม่งอกค่ะ ตัดตรงขั้วนะคะ แล้วก็แกะเปลือกออกได้แบบง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปอกส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับกระเทียมของเรานะคะ หลังจากที่เราแกะเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำกระเทียมมาใส่โหลเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นโหลแก้วนะคะ สำหรับโหลแก้วนะคะ เพื่อนๆก็นำไปลวกในน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำดองที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอเย็นตัวลงแล้วเราก็นำมาเทใส่โหลได้เลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะหาฝามาปิดนะคะ วันนี้ก็จะใช้ถุงร้อนนะคะ รัดด้วยหนังยางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้อุณหภูมิห้องปกติไม่ต้องแช่เย็นเป็นเวลา 10 วันค่ะ เดี๋ยวอีก 10 วันเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะสำหรับกระเทียมจีนดอง3รสของเราก็ดองครบ 10 วันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดชิมกันค่ะว่ากระเทียมจีนดอง3รสของเรามีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับกระเทียมจีนดอง3รสนะคะ ก็จะมีความกรอบหวานเปรี้ยวเค็มนิดนึงอร่อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่เผ็ดไม่เฝื่อนค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ